เชื้อโรคในห้องน้ำมุมไหนสกปรกที่สุด นี่เป็นความรู้ที่น่าจะฟังไว้แล้วก็ให้ระมัดระวังไว้ครับ เขาบอกว่าอันดับที่แรกอันดับที่1เลยก็คือพื้นห้องน้ำเนี่ยสกปรกที่สุด สกปรก 50% เลยทีเดียว อันดับ ต่อไปก็คือก๊อกน้ำล้างมือ เจอเชื้อโรคถึง 6.9% อันดับต่อไปก็คือที่กดโถส้วมและปัสสาวะเจอเชื้อโรคถึง 7.7% อันดับที่ 4 อันดับต่อไปก็คือฝารองนั่ง พบเชื้อโรคถึง 31% และที่กลอนประตูห้องน้ำ พบเชื้อโรคถึง 2.7% และ จุดที่มุมที่พบเชื้อโรคสกปรกที่สุดก็คือสายฉีดน้ำชำระ พบเชื้อโรคถึง 85.3% ให้ระวังไว้ดีนะครับว่าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ให้สังเกต ให้ระวังเชื้อโรคจากสายฉีดน้ำชำระก๊อกน้ำล้างมือพื้นห้องน้ำกลอนประตูฝารองนั่งที่กดโถส้วมและปัสสาวะให้ดีนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก thaihealth.or.th